ที่นี่ที่บ้าน ตาลชุม รัตนวาปีอำเภอโพนพิสัยค่ะ คนก็จะเริ่มมาจองที่ประมาณนี้ ตอนนี้เวลา บ่าย 2:49 นาทีบ่าย 2:50 นาทีประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มมีรถมาจอง ประมาณนี้ อากาศก็ มีแดดนะคะแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่ ลำน้ำโขงยังอยู่นิ่งๆสงบไม่มีอะไร ฝั่งนู้นจะเป็นหลังวัดตาลชุมมีตลาดสด คนเยอะค่ะพอดีเขามีมาบวงสรวงมีทำกฐินด้วยค่ะ ตอนนี้ เงียบลำน้ำโขงเงียบเชียบนะคะคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ตรงขาวๆนู่นจะเป็นเหมือนสันดอนทราย ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวนะคะ ประเทศสปป.ลาวค่ะ จะมีภูเขามีต้นไม้เยอะ แต่ไม่เห็นคนเนาะ เงียบเชียบ ไม่เหมือนฝั่งเราคนเยอะมาก